อู้ อู้ โอ้หนีหนี อู้ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับผม สวยๆนะครับได้ ก็กราบสวัสดีครับสวัสดียามเย็นๆครับผมวันนี้พามารับบรรยากาศในทุ่งนาบ้างครับผม ก็หลังจากที่ ไปหาต่อมากันก็ วันนี้จะพามาหาปลาในทุ่งนาในลำคลองลำห้วยนะครับเอาบรรยากาศที่ว่าเหมาะๆนะครับอย่างเช่นดูรอบๆครับผม อ่า ท้องไร่ท้องนานะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะบอกว่า เบ็ดนี้ เป็นมารูเซโก้นะครับ เบอร์สิบห้านะครับสายเป็นสายด้ายถักแหเบอร์หกนะครับ ก็คันเป็นคันไม้ไผ่นะครับก็ <laughs> ทั้งเม็ดทั้งหมดกี่หลังไม่รู้ครับเดี๋ยวจะใส่หมดไม่หมดเดี๋ยวลุ้นอีกทีไปเดี๋ยวลง เบ็ดกันเลยครับเหยื่อโบเอาเหยื่อมาเนาะ เหยื่อเป็น ที โอ เอ นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
ไส้เดือนครับ <laughs> เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม <laughs>
ไป เกินไป
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวลงเริ่มปักกันบริเวณแถวนี้กันเลยครับผม ไป เหยื่อ ขุดมาน้อยเดียว ผมจะ แบ่งออกนะครับ นี่แหละคันงอคันอ่อนมันเป็นอย่างนี้แหละเอง มัน ยากมากครับ เอามาทำไมเยอะก็ไม่รู้
ปั้นไปดิปั้นไป
อืมพันปลาย พันปลายคัน ครับ อ่ะ สอง สี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเอ็ดพอ ผมจะใส่
ตอนละตอนละ
สามสิบเอ็ดหลังนะครับ ก็ใส่เบ็ดกันเลยดีกว่าครับผมไป มาแล้วมาแล้วอยู่หัน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อู้ อู้ ปลาดุกนาครับปลาดุกนามาแล้ว ตัวแรกครับผมปลาดุกนา นี่ครับปลาดุกนาจะมีลักษณะหัวอ้วนๆตัวอ้วนๆนะครับหัวสั้นๆนะครับ จับก็สอดเข้าเงี้ยงนะครับ ฮัดแล้วมาแล้วครับตัวแรกนะครับ เป็นปลาดุกนานะครับ ใส่กระชังครับ
จะทิ้งละของ
ใส่ไว้ใหม่ครับผม มาแล้วตัวแรกก็กินแล้วนะครับท่านผู้ชม อู้ อู้ อู้ปลาดุกนาอีกแล้วครับดูได้เลยครับ เนี่ย ปลาดุกนานะครับผมนี่ใส่กำลังงามครับ นี่ครับผมปลาดุกนาอีกแล้ว นั่นนี่ โอเค ใส่ไว้ไหมครับผม โอ้มีคนมาดูเยอะเลยครับ นี่ นะครับ ปลาดุกนาครับผมอีกแล้วครับ ใส่สวยๆนะครับ ว้ามาอีกแล้วปลาดุกนา อ้าวทำไมมีแต่ปลาดุกนาครับ สภาพหมายแบบนี้ ใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมนี่ สามแต้มแล้วครับผมปลาดุกนา สามแต้มครับ ใส่หัวไปไหม อือ เดี๋ยว <laughs> นี่เป็นปลาหมอนะครับ มาแล้ว ปลาหมอจังหวัดน่านนะครับ จะตัวเล็กกว่าชัยนาทนะครับผม ชัยนาทสามสี่นิ้วนะครับปลาหมอจังหวัดน่านก็ตัวประมาณเนี้ยครับผม โอเค ใส่เหยื่อใหม่ครับ อากาศก็โอเคช่วงยามเย็นๆนะครับ กับแสงอาทิตย์ที่สวยงามนะครับฝั่งนู้นนะครับผม บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับผม การ น้ำ การหาอยู่หากินของคนบ้านนอกนะครับก็หากินตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละครับ เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ แล้วก็หาที่ไหนเปรียบไม่ได้นะครับผมปลาพวกนี้ถึงไม่ได้เยอะแต่ก็ พอกินนะครับผม โอ้ ปลาหมอท่านผู้ชม มาอีกแล้ว หนึ่งแต้ม ว่านั่นไง โอเค ไป ดูหลังถัดไป คันนี้หัวทิ่มครับท่านผู้ชม หัวทิ่มหัวทิ่ม โอ้ปลาไหล ตายแงแก
มาแต่ไส
มาอีกแล้วครับผมปลาไหล หลังนี้คงจะเอาออกไม่ได้แน่ ผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้
หมานหมาน
หมันปลาไหลอีกแล้ว อันนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ เราก็จะใส่เหยื่อ แล้วก็มาลุ้นต่อไปครับผมว่าจะมีตัวอีกหรือไม่นะครับผม ครับท่านผู้ชมครับพอดีว่ามืดแล้วนะครับมาดูเบ็ดนะครับ เจองูนะครับ นี่ กำลัง กำลังกินปลาพอดีครับ นี่ครับ กำลังกินปลาอยู่ครับ เดี๋ยวดูพฤติกรรมของงูกินปลากัน โอ้หนีหนี อู้ไปแล้ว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  ไปปล่อยเขาครับผม มันคือการหากินของธรรมชาตินะครับจะเป็นแบบนี้ครับผม ไป โอ้ มาแล้วครับยามค่ำคืนโอ้ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้โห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  โอ้โห นี่ครับปลาดุกนาอีกเส้นเคย นี่ ตัวสวยๆเลยครับผม กำลังดิ้นครับ รอให้เขาอ่อนแรง นี่ครับ โอ้ นี่ครับปลาดุกนานะครับ นี่หัวโตๆตัวสั้นๆนะครับ อ้วนๆนะครับผม เดี๋ยวพอดีกระชังเอาเก็บไปแล้ว ก็จะม้วนเบ็ดขึ้นมาตามคนบ้านนอกนะครับ ก็ เขาได้ปลาก็จะม้วนสายกับขับติดกับคันนะครับ นี่ แจมๆครับผมไป เอาอีกแล้วหลังนี้ท่านผู้ชม ดูหรือไม่ นะครับเมื่อกี้ได้ยินเอ้ยเห็นมันยึดยึดนะครับ โอ้นี่ครับมาแล้วมาแล้วโอ้หลุด โอ้ปลาไหล ไปหลังถัดไปครับ คันนี้ท่านผู้ชมครับ โอ้ หลุดอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ปลาไหล พอดีเหยื่อเราหมดนะครับ ไม่มีเหยื่อแล้วนะครับ ไม่มีไส้เดือนแล้วไปเดี๋ยว ขออนุญาต เลาะเบ็ดกลับนะครับไปดูกันช่วงว่าตอนเก็บเบ็ดกลับจะได้อีกกี่แต้มนะครับผมเดี๋ยวขอล้าง กระป๋องเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดกลับ นะครับเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง นะครับ ไปเดี๋ยวเราเก็บเบ็ดกลับกันเลยดีกว่าครับ ไป หลังนี้นะครับผม รู้สึกว่ามันจะมีตัวนะครับ รู้สึกเหมือนจะมีตัวนะครับ โอ้มี เป็นปลาไหลนะครับ ก็ยังมีความหมานอยู่ นะครับ คืนตะขอด้วยครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้ว เริ่มมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ปลาไหลปลาดุกนา นะครับปลาดุกมาเนี่ยปิ้งอร่อยนะครับ ไป ท่านผู้ชมครับดูดูดูคันดูคันคันนั่นนั่นนั่น เนี่ยหัวทิ่มน้ำครับ เปียกนะครับนั่นนั่นคันดิ้นนะครับคันดิ้น คันดิ้นนะครับอ่านะครับเห็นไหม ลงไปแล้วครับลงละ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  ลงละลงละกดไปกดไปครับกดไปอีกไปอีกไปอีกเออ โอ้โหลงไปแล้วครับลงไปแล้วหัวจะทิ่มน้ำแล้วหัวทิ่มน้ำแล้วโอ้โหลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาไหลนะครับลงไปแล้วอ้าว มาผมจะเอาขึ้นนะครับผม จะเอาขึ้นดูครับ อือแรง แรง พันติดหญ้า อือยากเอาเอาซะแล้ว เป็นไงล่ะ จะอยู่ไหมนะครับโอ้ขึ้นมาละ ตัวอีกแล้วครับหนึ่งแต้มปลาไหล เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้แล้วได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เริ่มมืดก็เริ่มมีปลาไหลนะครับผม ไปต่อครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว งานนี้ มีตัวหรือไม่นะครับ ไม่มีตัวอ่าหลุดไปแล้ว มันหลุดไปแล้วท่านผู้ชมครับ ก็ โอ้ย เสียดายเด้
ฝนยังมาตก เหี่ยย้อนจางโซะฮะ
ไว้นะ
เอียนนะผมว่า
ปลานั่น น่าจะเป็นปลาพวกปลาปลาดุก หลุดครับ ไป จะปลาซ่อน ปลาอะไร หัวทิ่ม หัวต่ำ ขึ้นมาทางโค
เอียนเอียนเอียน
มามาปลาไหลปลาไหล
เอียน
ปลาไหล
เห็นตัวไหมเนี่ย
เอียนไง
เห็นเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาไหล หลากมาหลากมา หลากมา เราค้นหาตัวปลาก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวปลามันอาจจะ ไม่เห็นนี่อีกหนึ่งแต้มครับปลาไหล ปลาเอียน ปลาไหลนะครับ โอเคนี่ครับ ตัวน้อยๆครับผมปลาไหล หรือปลาเอียนนะครับ โอเค ไป
อะไร
มาถึงจุดหมายนะครับเอาปลามารวมกันนะครับทีนี้ จะได้มากได้น้อยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน ปลาดุกก่อน ต้องจับเบาๆครับปลาดุก ไม่งั้นโดนแน่ แต่ งานเข้า เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาไหล พันกันหมดแล้วครับปลาไหลท่านผู้ชม
ต้องตัดหรอก
ต้องตัดละ พอดี เราเป็นคนมีไฟ
ไม่ใช่กะ
ไฟแช็ก เอามาด้วย นั่นตัดสาย ตัดสายเลย มา มารวมกัน ฟับ ฟับดูข้างใน นี่ครับผม สวยๆนะครับได้เยอะอยู่นะครับ พอได้แกงพอได้ป่นพอได้ตำน้ำพริก อร่อยอร่อยอยู่นะครับผม
พอได้กิน
ก็อ่ะ โอเคท่านผู้ชมครับก็คืองานนี้ถือว่า แจ่มอยู่นะครับผม อ่ะ ต้องขอเวลากลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อยู่ดึกไม่ได้นะครับผมเป็นเวลาสองทุ่มนะครับ หน่อยๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ